สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับนิก
ตู่ Tananon นะคะ วันนี้นะ EP ที่ 32 แล้ว เรามาทำตัว EP ไม้ K6 ก็คือของ
VS นะครับตัวนี้นะครับ
ก็คือเป็นรุ่น K6 Lite นี่นะ K6 Lite นะคะ เป็นตัวนี้ มาด้วยโทนสีนะคะ ด้วยสีแบบพาสเทลมาเลย ถามว่าชายหญิงตีได้หมดนะ เพราะว่ามันด้านเฟรมตัวในจะเป็นสีเทา นะคะ แล้วก็ตัวนี้นิกบอกว่าเป็นเฟรมอะไรนะ
มันเป็นเฟรมเหมือนแบบว่ามันตัดอากาศนะครับตัวนี้นะครับตรงที่พี่ตู่ชี้นะครับเนี่ยเป็นเฟรมแบบตัดอากาศครับจะทำให้ เนี่ยไม้ที่มันเป็นแบบเนี้ยมันจะทำให้
มันจะเป็นเฉพาะแค่ข้างๆสองข้างนะ ข้างบนตรงนี้จะไม่เป็นนะคะ มันจะเป็นเหลี่ยมเหมือนเพชรอ่ะ
ใช่เขาออกแบบมาเพื่อที่ว่าหน้าไม้มันต้องไวอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าเฟรมมันเป็นเฟรม aero ด้วยตัวเนี้ยมันเป็นเฟรมคมด้วยนะ ตัวเนี้ยแล้วมันก็บวกอะที่มันทำเป็นร่อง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 กัดร่องมาเนี่ยมันทำให้แหวกอากาศได้เร็วหน้าไม้มันตีได้เร็วแน่นอนนะครับสำหรับ K6 VS ตัวนี้นะครับพิกัดขึ้นสายนะครับเริ่มตั้งแต่24ไปเลย จนถึง30เลยนะครับความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสำหรับไม้ VS รุ่น K6 รุ่นนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัว Lite ใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวไหน
สีใหม่ เป็นสีใหม่ด้วยนะครับตัวนี้
ใช่ และจะบอกว่า อยากแนะนำในกลุ่มของลูกค้าที่ชอบบ่นกันเนาะ ส่วนใหญ่ที่บอกว่าโอ๊ยแรงไม่ค่อยมีแรงไม่พอ มันต้องเอาไม้ตัวไหนถึงเป็นตัวช่วยได้ ก็ มาดู EP นี้ละกัน เพราะว่าไม้รุ่นนี้เหมาะมากสำหรับคนที่บอกว่าแรงน้อยแรงไม่ดีตีไม่ถึงหลังหรืออะไรนะคะตัวนี้อย่างที่นิกบอกด้วยเฟรมด้วยโครงสร้างของไม้นะคะ มันจะช่วยในการมีแรงเหวี่ยงหรือแรงส่ง นะ ไม่ต้องออกแรงเยอะ เพราะอันนี้ปัญหาของลูกค้าก็จะหมดไปนะคะ ในเรื่องของตีไม่ถึงหลังหรือหย่อน ไม่หยอดไม่ถึงหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ช่วยได้
แต่เนี้ยรับประกันเลยมันสวิงไม้เร็วแน่นอน นะครับหน้าไม้มันจะไวมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ K6 ตัวนี้ มันจะมี K6 แล้วมันก็จะมีอะไรอีกอันหนึ่งนะแต่วันนี้เอาตัวนี้ไปก่อนละกันจะมีตัว Lite กับตัวไม่ Lite นะตัวไม่ Lite จะเป็นสีแดง
ไม้ตัวนี้น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะ หนักแค่ 78 กรัมนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นไม้ 5U นะ นะคะ ตัวนี้เป็นไม้หน้ายูนะ หัวหนักอยู่ที่ประมาณ 300 นะคะ ก็ถือว่าผู้หญิงใช้ได้ดีใช่
ก็ตีได้เพราะว่า 5U อ่ะไม้มันค่อนข้างที่จะแบบ เบานิดนึง นะครับมันก็จะไม่ได้ถึงกับเบาเบามากไม้ปกติมัน 4U นะครับ
แต่อย่างที่บอกว่ายังไงมันก็คือยังอยู่ในกลุ่มของไม้ก้านกลางนั่นแหละ
ใช่มันก็ตีสบายดีนะ
ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยตัวเฟรมเขาอาจจะทำขึ้นมา อันนี้พิกัดมันขึ้นได้ประมาณเท่าไหร่นะ
30
ก็ถือว่าเยอะนะ ถือว่าตัวเฟรมแข็งแรงนะคะ ทีนี้เดี๋ยว หมดเอาอย่างนี้ดีกว่า มาพบลองดู สถานการณ์จำลองเนาะ
ว่า
คำถามที่เจอบ่อยและเยอะนะคะ บางทีอาจจะตรงกับคำถามในใจของลูกค้าเนาะ
หลายๆคน
ใช่เวลามาเลือกซื้อไม้ คือ เฟรมมันดียังไง เฟรมแข็งแรงดูยังไง อันนี้ก็เดี๋ยวให้นิกตอบเป็นทีละข้อแล้วกันเหมือนตู่เป็นลูกค้าเนาะ
อ่ะพี่ตู่ถามมา
เนี่ยพอดีอ่ะพี่แรงไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ว่าอยากได้ตัวเฟรมที่มันแข็งแรงอ่ะคืออยากได้ไม้ทนๆต้องดูยังไง
ออกมาทนทนครับไอความทนเนี่ยอันดับหนึ่งเลยดูพิกัดการขึ้นสายก่อนเลยว่ามันขึ้นได้กี่ปอนด์สมมติมันขึ้นไออย่างไอตัว K6 ตัวเนี้ยมันขึ้นได้24ถึง30แสดงว่าโครงสร้างมันอ่ะมันต้องแข็งแรงใน มันต้องแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยอ่ะมันเกินหนึ่งด้วยนะผมว่าเพราะว่า
30หมายถึงว่าการยึดเอ็นความตึงของมันใช่ไหม
ใช่ ใช่
ที่ว่าเวลายิ่งตึงมันก็จะยิ่งดึงเฟรม
อ่าใช่นะครับแต่ถามว่าคนน่ะอย่างเราอย่างนิกตีอย่างใครตีเงี้ยมันก็ขึ้นไม่ถึง 30มันขึ้นไม่ถึง30อยู่แล้วแน่นอนนะครับสมมุติเราขึ้นแค่25
ใช่
26เงี้ยมันก็ยังเหลืออีก5เหลืออะไรมันก็ยัง ทนนะครับดูได้ง่ายๆมันก็ยังทนนะครับมันทนอยู่แล้วอ่ะมันขึ้นได้ต้อง30อ่ะมันทนแรงได้ต้อง30มันยังไงมัน
ก็ตัด
ทนอยู่แล้ว
เอาคำถามต่อไปนะคะ ก็อันเนี้ยพูดง่ายๆคือตู่สรุปเลยแล้วกันนะ คือ ดูจากน้ำหนักการขึ้นปอนด์ของตัวไม้แบตนะคะ
อ่า
ว่ามันขึ้นได้เท่าไหร่ยิ่งสูง ยิ่งถือว่าแข็งแรงแต่เราตีไม่ถึงหรอกแต่ถ้าลูกค้าจะดูถามถึงความแข็งแรงของตัวไม้นะคะ
ใช่
ดูที่การขึ้นปอนด์ของไม้ อ่ะ
อย่างเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงอย่างไม้แบตบางยี่ห้อนะครับ ไม้อันละ3,000กว่าบาท3,000กว่าบาท4,000บางไม้อะบางยี่ห้อนะ มันยังขึ้นได้แค่25 26 27มันยังขึ้นได้แค่นี้เองนะบางอัน24ก็มีไม้ระดับแบบ3,000ขึ้นเนี้ยก็ยังขึ้นได้24ก็มี
มันก็แล้วแต่ตัวไม้อีกนั่นแหละ
มันก็ต้องแล้วแต่ตัวไม้อะครับแต่ตัวเนี้ยของ VS อะ เขาทำตลาดอะยังไงเขาต้องใส่ของดีมาอยู่ในตัวไม้ของเขาอยู่แล้วแน่นอน
อันนี้ก็หมาย
นะครับเพราะว่าเขาเป็นแบบแบรนด์ใหม่ไงเขาก็ต้อง
ไม้ และอย่างตัวนี้มันถือว่าเป็นไม้รุ่นตัวท็อปของ VS เขาด้วยนะตัวที่เราถืออยู่เนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะไม่ได้ตัวธรรมดานะคะก็เรื่องวัสดุไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
เออ ใช่ อัพแบบน่า ที่มันอยู่ในไม้อะน่าว่าจะเป็น A บวกบวกเลยนะ เพราะว่าวัสดุข้างในอะมันต้องใส่แต่ของดีมาแน่นอนอ่ะ
และขอเพิ่มเติมนะอันนี้งานจากไต้หวันนะจ๊ะไม่ได้งานจีนอันนี้งานของไต้หวันนะ
เออ
และคำถามต่อไปข้อที่2แล้วเวลาพี่อยากได้ขึ้นเอ็นอย่างเงี้ยช่วยให้พี่แบบตีแบบว่าไม่ต้องออกแรงเยอะแต่ไปไกลๆหน่อยได้ไหม
ได้ครับอันเนี้ยอยู่ที่ลูกค้าเลย ถ้าอยู่ที่ลูกค้าถ้าอยากให้มันตีได้แรงๆไกลๆก็ต้องใส่เอ็นเส้นเล็กๆมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วต้องดูถ้าเป็นผู้หญิงก็ขึ้นสัก23 22 23 24อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่มันอยู่ที่คนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนะถ้าเป็นผู้ชายก็66ก็ใส่ได้เอ็นเส้นเล็กๆหน่อยมันก็ตีได้เหมือนกันนะครับมันก็ตีแรง
คือไม่ต้องออกแรงเยอะใช่ไหม
ใช่เพราะเอ็นมันเส้นเล็กมันส่งดีอยู่แล้วครับ
อ้าวแล้วที่เขาบอกว่าแล้วถ้าขึ้นยิ่งน้อยยิ่งต่ำเอ็นมันก็คือหย่อนอะ
ใช่อ้าวก็ ไอถามว่าเอ็นหย่อนน่ะ แต่แรงเรามีแค่23 24อย่างเงี้ยเอาก่อน23 24อย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆแบบเพื่อนบอก25 26 27
แต่ไม่ถึงตีแรงไม่พอ
เออ ตีแรงไม่พอลูกมันก็ไม่ไปยังไงก็ไม่ไปอยู่แล้วครับ
อ๋อก็แสดงว่าเข้าใจแล้วคือการหย่อนของเอ็นมันไม่ใช่เป็นการที่ทำให้ลูกไม่ไปนะ
มันอยู่ที่แรง
คือ การหย่อนของเอ็นมันทำให้เวลาการดีดตัวของการตีอ่ะมันช่วยส่งลูกให้เรานะลูกค้าต้องเข้าใจไหมแต่ถ้ายิ่งเอ็นมันขึ้นสูงมันคือตึงพอมันตึงมากแรงเราตีไม่ถึงมันก็เหมือนโยนลูกบอลกระทบ
เออเหมือนแบบเอากล่องไปตีลูกแบตอะเหมือนเอาหากล่องอะไรสักกล่องนึงมาตีลูกแบตมันตีไม่ไปอยู่แล้วเพราะแรงเราไม่ถึงอะ
กำแพงอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอ็นหย่อนแล้วตีไม่ได้มันไม่ได้หย่อนจนคล้อยนะลูกค้ามันคื
เงินจนกรอย
อแค่ไม่ได้ตึงมากเพราะว่าแรงกำลังเราน้อยเราก็ต้องผ่อนเอ็นให้มันมีเขาเรียกว่าความยืดหยุ่นอะนิด่นึงนะคะเพื่อที่ให้เราตีได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช เออ
คิดสมัยเอาใหม่นะคะถ้าไงวันนี้ก็
คิดสมัย เดี๋ยวช่องทางการติดต่อก่อนเผื่อแบบว่าสนใจนะครับทางด้านล่างนี้ครับ Line แอดนะครับ Line ธรรมดาครับเบอร์ 02 ครับเบอร์มือถือนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็
หลายทาง ดูไม่ทัน
Instagram นะครับขึ้นให้หมดเลยนะที่ชี้เนี่ยต้องขึ้นชื่อตามชี้เลย
ก็คื อมันจะขึ้นอยู่เต็มหน้าจอที่ลูกค้าเห็นก็จะไม่เห็นหน้าเราสองคนเนี่ยแหละเนาะก็ยังไงทุกช่องทางตามที่นิกบอกแล้วก็ฝาก
เออ ตึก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 
EP ต่อไปที่เราจะมาทำกันไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรอีกดีเดี๋ยวถ้าไงก็ลองมาดูกันเนาะ EP ที่33นะคะแต่ยังไงวันนี้นะบอกเลยว่า เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมันอาจจะช่วยในการตัดสินใจหรือเลือกไม้ได้ให้กับลูกค้าได้บ้างนะคะถ้ายังไงตู่กับนิกก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายเอาไปดูใกล้ๆสีสวยฟืบ เฟรมเพชรเพชรเห็นเปล่า เพชรเพชรด้วย
เอาหน้ารอดสิ
VS